นี่เป็นภาพบรรยากาศในพิพิธภัณฑ์นะครับนะอันนี้จะเป็นรูปเหมือนปูดูวัดสแกนะครับรูปเหมือนปูดูสามารถมาไหว้กันได้ครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดูอันนี้จะเป็นโซนวัตถุมงคลที่แท้ทันนะครับพวกนี้จะเป็นพระโลหะนะครับที่แท้ทันหลวงปู่หนึ่งในนั้นเหรียญนี้ผมชอบมากเลยตรงสีทองทองนี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญกลมรุ่นเศรษฐีนะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับจะสร้างด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่เนื้อนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองคำอันนี้จะเนื้อเงิน เอฟ ซี ดูเนื้อเงินนะเงินนวะแล้วนี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับส่วนราคาสวยๆนะแบบนี้เหรียญละเป็นล้านนะครับเฉพาะทองคำนะส่วนเนื้อเงินนะครับราคาจะเรทอยู่ประมาณ สามแสน แบบนี้นะส่วนอันนี้เนื้อนวะโลหะสวยๆก็ประมาณแสนหนึ่งส่วนทองแดงก็ประมาณ ห้าหมื่น อันนี้ก็จะเป็นสุดยอดนี่เขาเรียกว่าเหรียญพรหมปูดูครับเหรียญพรหมปูดูแบบนี้นะครับสนนราคาสวยๆเหรียญหนึ่งก็อยู่ประมาณเรทห้าหกหมื่นนะครับนะแบบนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นชุดเหรียญพรหมเหรียญหล่อ นะครับนะนี่เขาเรียกว่าเหรียญบัวข้างครับหลวงปู่ทวดบัวข้างปูดูอันนี้จะเป็นเนื้ออะไรเนื้อเงินนะครับอย่างนี้สวยๆก็หลักแสนนะสวยๆเหรียญหนึ่งสามสี่แสนแบบนี้ครับแล้วก็มีเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้อันนี้สวยๆก็อยู่ประมาณเรทสองสามหมื่นบาทแบบนี้ครับนี่เป็นวัตถุนี่หายากนะเหรียญหล่อฉีดตรงนี้พวกนี้ราคาก็อยู่หลักหลายๆหมื่นนะครับแบบนี้ครับนี่ก็มีเหรียญเสมาแบบนี้จะอยู่เรทประมาณหมื่นบวกลบเหรียญเสมาปีสองพันสองห้าสองห้านะครับแบบนี้นี่ก็เป็นพวกบล็อกหล่อพิมพ์ต่างๆนะครับหล่อพิมพ์ นี่ครับพวกแหวนพวกนี้สมมติราคาสวยๆอันนึงก็หลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับนะนี่อันนี้เป็นรูปหล่อรอยองค์ปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับนะแบบนี้สวยๆอันนึงก็อยู่หลักหมื่นนะแบบนี้ สองสามหมื่นได้นะครับนะนี่ครับนี่นี่เหรียญนี้ดีกว่าครับถือว่าเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันปีสองห้าศูนย์ห้านะครับแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสกแบบนี้จะนิยมสุดนะครับนะคือบล็อกไม่มีกากแบบนี้สวยๆอยู่ประมาณเรท สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทนะครับนี่จะเป็นบล็อกพิมพ์ต่างๆนะครับนะ นะครับบล็อกพิมพ์ต่างๆที่นะครับทางวัดเหลือนะครับนะ โอ้ถือว่าชุดนี้นี่ประเมินมูลค่านี่หลักหลายๆล้านนะครับนะแล้วตรงนี้ครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์น่าจะเป็นของที่อยู่อยู่ในวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับนะพวกนี้จะเป็นพวกพระบูชาสมัยสมัยต่างๆนะครับของอยุธยาไม่ว่าจะเป็นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระชัยอยุธยาเนี่ยแบบนี้พระชัยอยุธยาเป็นพระบูชาสมัยต่างๆ ของน่าจะเป็นของที่วัดนะครับซึ่งพวกนี้นะครับจะมีอายุหลักหลายหลายร้อยปีนะครับนะนี่จะเป็นพวกเนื้อโลหะเนื้อไม้นะครับมีผ้าไม้ล้านนาด้วยนะนี่นี่องค์ทาทอง องค์ทาทองด้านในนี่นะครับนะตัวด้านล่างจะเป็นจะเป็นอักขระภาษาล้านนาครับตรงนี้จะจานเป็นถวายเกี่ยวกับอุทิศให้วัดนะครับนะเวลาคนมาทำบุญนี่นี่นี่ก็เป็นพระแผงตัดแผงตัดนะครับพระกระชายนะนี่ครับนี่ก็เป็นถือว่าเป็นพระของ จังหวัดกรุงศรีอยุธยานี่ก็เป็นนี่ก็เป็นพระแผงตัดเหมือนกันครับเนี่ยเป็นอยุธยาเนี่ยพวกนี้ก็เรทราคาหลายๆพันนะพวกนี้ครับโอ้ยนี่เฮ้ยมีนี่ด้วยแอบแอบอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม เอฟ ซี พระเลี่ยง สิบสองลำพูนครับสิบสองลำพูนนะโอ้นี่แสดงว่าวัดนี้นี่มีพวกนี้ต่างๆเยอะนะครับพวกเนื้อชินวัดลาดเนี่ยนะครับนะนี่ครับพระล่วงพระสมัยต่างๆนะครับนะนี่ครับนี่ก็เป็นพระโป้พระโป้นี่พระโป้นี่เหมือนคล้ายๆบางกะทิงนะองค์สามเหลี่ยมนะครับพระโป้โอ้นี่ชุดนี้ก็เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ดูวัดสแกทั้งนั้นเลยนะ ดูครับ นี่ครับโอ้นี่สุดยอดมาก นี่ก็เป็นพระผงพิมพ์ต่างๆครับสวัสดีครับนะขออนุญาตถ่ายทำแป๊บนะครับคุณนะครับนี่ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับนี่จะเป็นชุดพระผงหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนะพระผงเต็มเลยครับนะนี่ครับนี่เป็นพระผงพรมนะครับนะบอกรุ่นต่างๆนะครับนะนี่นี่ครับ พระผงรุ่นต่างๆนะครับนะโอ้โหเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับครับไว้พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูนะครับนี่ก็จะมี โหนี่จะเป็นพวกพยัญชนะลายมือนะครับของหลวงปู่นะครับนะ ดูครับโอ้โห สุดยอดมากครับ นะครับหนังสือตำรานะครับนะ ของหลวงปู่ดูวัดสแกครับสังเกตไหมครับว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญนะครับนะที่เราสังเกตดูจะมีรอยจานไม่ว่าจะเป็นอย่างอาทิเช่นพวกเหรียญข้างบัวหลวงปู่ดูพวกนี้นะครับนะแทบจะมีรอยจานทุกเหรียญเรามาดูนะครับนะว่าหลวงปู่ใช้อะไรในการจานนะครับนี่ครับผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับนี่นี่ครับนี่เป็นไม้ดินสอนะครับนะซึ่งตรงแกนกลางนะครับนะพวกนี้ครับแกนกลางของไม้ดินสอพวกนี้ครับเริ่มเป็นลักษณะแกนเหล็กที่มีความคมนะครับนะแกนเหล็กพวกนี้ครับจะมีความคมนะครับนะนี่แกนเหล็กจานนะครับนะจานไว้จานทั้งพวกดินสอนะครับนะอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยพรมสีหน้าทองเหลืองโอ้โหแน่นอนแล้วโอ้ยนี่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 มีนี่ด้วยนะครับนางวัดเวียงนี่โอ้โห โหนี่ชุดชุดเดิมๆในวัดเลยนะเนี่ย มีเหรียญบัวแหวนด้วยเหรียญทอง พอคล้ายก็มีโอ้โหแสดงว่าปูดูนี่เก็บผ้าไว้เยอะนะเนี่ยครับนะนี่ก็เป็นพวกชุดผ้าผงต่างๆนะครับนะนี่โค้ดเหล็กต่อโค้ดนะตอนแรกนึกว่าเหล็กจานเอาโค้ดนะครับโค้ดที่ใช้ในการตอกเหรียญ นะครับนะ โอ้พระบูชา หลวงพ่อลาบสาธุนะครับนะ โอ้นี่เป็นพระรุ่นครับโอ้ยรุ่นแรกครับอือ โอ้โหถือว่าเป็นโชคดีมากนะครับนะ ได้มาเจอนะครับนะขนาดเก้านิ้วครับนี่เป็นเนื้อปูนซีเมนต์ส่วนอันนี้จะเป็น เนื้อทองเหลืองปีสามสาม อืมแบบยืนก็มีนะครับนะ องค์ยืนเล็กก็มีครับหนึ่งนิ้วครับปีสามเก้านะครับนะนี่ก็เป็นพระบูชาปีอะไรครับปีสามสี่นะครับนะนี่ก็เนื้อเรซินดูครับนี่ก็เป็นชุดวัตถุมงคลนะครับทั้งหลวงของหลวงพ่อจงด้วยนะครับหลวงปู่ศรีวัดสแกด้วยแล้วก็หลวงปู่ดูวัดสแกด้วยนะครับอันนี้นี่พีคมาสเตอร์พีคนี่ครับนะนี่เป็นเหรียญกลมนักกล้ามนะครับนะครับหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับเนี่ยสวยๆเลยหนึ่งสองสามแสนนะครับนะแบบนี้นี่ครับพีคไปกว่านั้นผมเจอนี่ด้วยนี่ครับนี่เป็นเหรียญเสมานะครับเสมาวัดพญาตนะครับอาจารย์เถาวันนี้ก็มีราคาสูงนะครับนะหลักหมื่นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญน้ำเต้าปู่ศรีนะครับนะอย่างนี้ราคาก็อยู่เรทเจ็ดแปดพันหนึ่งหมื่นนะแบบนี้นะครับนะ มีนี่ด้วยครับ รูปเหมือนปั๊มพระจงด้วยโอ้โหอย่างนี้หลายหลายหมื่นนะสี่ห้าหมื่นนะอย่างนี้ครับนี่เหรียญนี้นี่คือสุดยอดพรมสีหน้านี่ผู้ดูวัสแกนะครับนะนี่ครับพรมสีหน้านี่สวยๆเอาหนึ่งหลักหลายหลายหมื่นถึงหลักแสนนะครับนะนี่สุดยอดทั้งนั้นนะเหรียญไฟฟันเลยนะนี่ครับเหรียญยืนปูดูวัสแกครับดูนี่ครับยืนปูดูวัสแกสวยๆนี่หลายหลายหมื่นถึงหลักแสนนะครับนะ นี่ครับเหรียญ รูปไข่ครับนี่ยันทะลุนี่นะครับเหรียญนี้ครับปีสองห้าสองหกครับสวยๆสามสี่หมื่นเนื้อเงินสองสามแสนนั่นเนี่ยเนื้อเงินเนี่ยเป็นเหรียญเหรียญหลังยันใบพัดกับปีสามหนึ่งอัปปากาสวยๆก็อยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดพันถึงหมื่นนี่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 เหรียญปู่ทวดเปิดโลกครับเหรียญปู่ดูวัดสแกครับนี่ครับแบบนี้สวยๆอันนึงก็เจ็ดหมื่นถึงแสนนะแบบนี้ครับเหรียญปู่ทวดหลวงปู่ดูครับนี่สวยๆเจ็ดแปดพันนะเนี่ยนี่ครับนะนี่ก็เหรียญนิยมมาเล่นกันนะนี่ทุกคนต้องรู้จักเหรียญสี่เหลี่ยมปู่ทวดครับหรือปู่ดูวัดสแกปลุกเสกนี่สวยๆก็เจ็ดแปดพันนะ นี่พี่ทั้งนั้นเลย สุดจริงครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าฝนตกเพิ่งเสร็จนะครับนะนี่เป็นรูปเหมือนร้อยองค์ด้านหน้าอุโบสถนะครับนะ นี่ครับ สำหรับพิกัดร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่แถวย่านรังสิตนะครับร้านนะครับจะอยู่ติดกับเทศบาลนครรังสิตนะครับถ้าขับเลยเทศบาลนครรังสิตมานะครับเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับเลยเทศบาลนครรังสิตมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับร้านนะครับจะอยู่ระหว่างซอยสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะครับก่อนถึงสะพานลอยนะครับส่วนท่านที่ส่งรูปมาขายนะครับส่งมาตาม Line แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะโดยพิมพ์ at sign นำหน้านะครับตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับ A พิมพ์เล็กสามตัวและตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวนะครับจะตอบกลับเฉพาะที่สนใจเท่านั้นนะครับฝากติดตามไลฟ์สดเพจ เอ ลำปาง Live ด้วยนะครับแบ่งปันพระแท้นะครับทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ